พี่หาวเขียนบทความนะครับเกี่ยวกับโครงการที่พี่หาวไปถ่ายมานะครับคือเรนชามหัวหินของแสนสิริเนี่ยลงไว้ใน ทู ฮาว ดอท คอม ทีนี้มีคนถามว่าพี่หาวทำรูปที่เป็นช่องๆอย่างนี้ยังไงนะครับก่อนอื่นเนี่ยพี่หาวขออธิบายก่อนว่างานพี่หาวเนี่ย เวลาที่พี่หาวไปถ่ายโครงการเนี่ยถ่ายรูปมาเยอะมากนะครับดูอย่างนี้ เต็มไปหมดเลยนะครับเต็มไปหมดนี่ห้องเดียวนะเนี่ยของชามหัวหินเนี่ยนะครับ อันนี้ก็ห้องหนึ่งนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของสวนอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเยอะแยะมากมาย ทีนี้การที่เราจะเอารูปเป็นรูปๆเนี่ยมาลงในเรื่องของเราเนี่ยนะครับมันจะดูไม่น่าสนใจเพราะมันจะเยอะมากนะครับก็อย่างเมื่อกี้ที่เห็นเนี่ยนะครับมีเกือบ เกือบร้อยกว่ารูปนะครับถ้าลงแล้วก็นั่งดูไปเรื่อยๆเนี่ยคนดูไม่ไหวแน่ๆนะครับแล้วก็มันจะดูน่าเบื่อพี่หาวก็เลยเอ๊ะเราจะแก้ปัญหานี้ตรงไงลงใน Blog ของเรา พี่หาวก็เลยทำเป็นภาพที่เป็นช่องๆนี้ดีกว่าเอารูปที่มันโทนเดียวกันอธิบายเรื่องเดียวๆกันเนี่ยนะครับมาใส่เอาไว้เพื่อให้คนได้มองเห็นภาพแล้วก็นั่งไล่ดูมันก็น่าจะ ดูดีกว่าที่เป็นรูปๆนะครับ ก็มีคนถามว่าพี่หาวแล้วไอ้ รูปแบบนี้ทำยังไงนะครับจริงๆไม่ยากเลยนะครับพี่หาวก็ไปหาวิธีมาตอนแรกจริงๆว่าจะใช้โปรแกรมที่เป็นแอป ชื่อว่า Diptic นะครับแต่ว่า มันเสียเวลานะครับมันต้องค่อยๆทำทีละรูปใส่ลงไปใส่ลงไปมันมันไม่ค่อยสนุกพี่หาวก็เลยลองไปค้นๆดูแล้วก็ไปเจอโปรแกรมที่ชื่อว่า Picasa Picasa เนี่ยเป็นโปรแกรมฟรีนะครับเป็นโปรแกรมฟรี สามารถโหลดมาใช้ได้นะครับพิมพ์คำว่า Picasa นะก็ โหลดมาใช้งานเลยอ่ะเดี๋ยวพี่หาวให้ดูว่ามันอยู่ตรงไหนนะอ่ะอยู่ข้างล่างนี้อ่ะ Picasa นะครับ ใช้ได้ทั้ง Mac ทั้ง พี ซี นะครับใช้ได้ทั้ง Mac ทั้ง พี ซี มันจะมองเห็นเป็นโฟลเดอร์อย่างนี้นะครับอ่าพี่หาวทำให้ดูเลยง่ายมาก นะครับพี่หาวเลือกโฟลเดอร์ตรงนี้นะครับอ่ามันก็จะวิ่งเข้าไปที่โฟลเดอร์ใช่ไหมครับทีนี้พอเราจะใช้งานนะเราจะใช้งานทำเป็น Collrge เราก็เลือกรูปอย่างเช่นอันนี้ชุดนี้พี่หาวเลือกนี้ อืมรูปอันนี้ สี่รูป พี่หาวกดปุ่มตรงนี้ create photo collage ง่ายๆอย่างนี้เลยนะไม่มีอะไรยากเลยนะครับกดนี้ปุ๊บมันก็จะมาเรียงให้เป็นแบบนี้เลยนะครับอันนี้มัน automatic นะครับ automatic มาดูด้านซ้ายก่อนนะครับตัว collage เนี่ยนะครับจะมีหลายแบบนะ ถ้าเราเลือกตรงนี้นะก็จะมีเป็น picture pill ก็มีนะครับเห็นไหมครับมันจะเป็น แบบนี้อ่าจะให้เรียงแบบนี้ก็ได้ หมุนได้ ขยายได้ย่อได้อ่า ก็แล้วแต่นะครับว่าชอบแบบไหนนะมี จะให้มี border ของ picture ก็ได้นะครับจะให้เป็นเหมือนคล้ายๆ Polaroid ก็ได้นะ สั่ง background image ก็ได้นะว่าจะเอาเป็น background สีอะไรอืม นะอันนี้ก็เป็นแบบ collage แบบหนึ่งนะครับ พี่หาวไม่ได้ใช้แบบนี้นะครับพี่หาวใช้เป็น Mosaic นะครับ Automatic Fit Picture into Page นะครับคำว่า Automatic Fit เนี่ยมันทำยังไงนะครับ เลือกคลิปตรงนี้ เราจะเห็นว่ามันมีโฟลเดอร์ที่บอกว่าเออเนี่ยเราเลือกโฟลเดอร์เนี่ยมี หก รูปนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็เลือกรูปเพิ่มเข้าไป อันนี้มันจะ automatic นะครับ มันจะเลือกไม่ได้นะ มันจะเลือกไม่ได้ว่าเราจะวาง layout ยังไง แต่เราสามารถที่จะสลับสับเปลี่ยนได้นะครับอ่ะดูอย่างรูปนี้พี่อยากจะให้มันขึ้นมานะ พี่หอก็วางนี่ มันก็จะเลื่อนขึ้นมานะครับ รูปนี้สลับไปทางนี้ก็ได้นะ หรือจะเพิ่มเข้ามาใหม่อ่าเพิ่มรูปนี้เข้ามาใหม่ วึบอ่ะอันนี้ก็เพิ่มมา มัน automatic นะครับ automatic เลือกอันนี้ขึ้นมา เนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้ถ้าจะเอารูปออกก็คลิกนะครับ แล้วก็กดปุ่ม delete เลย มันก็ออกมาละแค่นี้ง่าย ๆนะครับ แต่มันก็จะจัดหน้าให้ใหม่นะอ่าถ้าเราอยากจะให้มัน random นะ random picture เดี๋ยวพี่เอารูปกลับเข้ามาอีกรูปหนึ่งก่อนดีกว่าอ่ารูปนี้ขึ้นมา อยากให้มัน random นะครับ ก็คือ shuffle ตรงนี้นะครับ เหมือนกับสลับอ่านะครับ เห็นไหมมันก็จะสลับตำแหน่งด้วย แล้วก็สลับ layout ด้วยในบางครั้งนะครับนะบางครั้งก็จะสลับ layout บางครั้งก็จะสลับที่เนี่ยอันนี้สลับ layout นะครับ บางครั้งก็สลับแค่ตำแหน่งก็กดไปเรื่อยๆนะครับ กดไปเรื่อยๆเลือกที่ความพอใจ แต่ในงานของที่พี่หาวทำเนี่ยนะครับ พี่หาวจะเลือกรูปโทนที่มันใกล้เคียงกันนะครับให้มันมาอยู่ด้วยกัน แล้วก็ค่อยๆ จัดวางทีละนิด จากนั้นก็ค่อย export ออกไปนะครับ กลับมาที่ setting ตรงนี้นิดนึง จริงๆ Collrge มันจะมีอีกหลายแบบเลยนะครับ อันนี้แค่ mosaic นะครับ แล้วก็เป็น frame mosaic ก็ได้นะครับอ่าอันนี้มันจะเหมือนกับจัดมีอยู่ตรงกลางแล้วก็เป็นขอบๆนะครับเนี่ยนะครับอืมต่อมาเลือกเป็น grid arrange อ่าอันนี้ก็จะเป็นเท่าๆกันอืมอันนี้หลายๆ ครั้งพี่หาวก็ใช้นะอ่าครั้งพี่หาวก็ใช้ contact sheet ก็จะเป็นรูปๆอืมอันนี้เอาไปแบบเหมือนกับไปทำ proof ทำอะไรได้นะครับ ให้ให้ให้คนเลือกนะครับ อันนี้เป็น multiple exposure อ่าเป็นเหมือนกับเป็น superimpose นะครับ คือมีเข้มจางแล้วก็เอามารวมกันเป็นอยู่ในรูปเดียว อืมอ่าพี่เอากลับมาที่ตัวนั้นดีกว่านะครับ ตัวนี้อ่าพอเราเลือกได้แล้วนะครับ เราสามารถเลือก grid spacing ได้ว่าจะให้ความกว้างมันมากน้อยแค่ไหนนะครับ ตรงบริเวณขอบตรงนี้นะครับนะเลือกเอานะ แล้วก็เลือก background พี่เอากลับไปเป็นสีขาวนะครับ ตรงนี้เราสามารถเลือก format ได้ว่าจะให้มันมีไซส์พอดีกับอะไรนะครับ อย่างเช่นถ้าเราอยากจะทำตัวนี้เป็นเป็นเดสก์ท็อปนะครับ เราก็เลือกตรงนี้ได้ มันก็จะพอดีกับหน้าจอนะครับ current display พอเราสั่งให้มัน desktop background ปุ๊บ อันนี้ก็จะกลายเป็น background บน desktop ของเราเนี่ยครับ สร้างง่ายๆเลยนะห้าคูณแปดอะไรก็แล้วแต่นะครับ เอ สี่ full page ก็ได้นะครับ มันก็จะไปสร้างให้นะอันนี้แล้วแต่อยากเลือกเป็นอย่างนี้ก็ได้นะอ่าต่อมาจะให้มันเป็นอ่า landscape หรือ portrait นะครับ แนวตั้งแนวนอนนะ draw shadow กลับมาบนนี้นิดนึง background option นี่นะครับ สามารถเลือกอรูปมาวางข้างหลังได้นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะอ่าจากนั้นนะครับเราสามารถสั่ง create collage ได้นะครับ พอเราสั่ง create collage ปุ๊บเนี่ยอ่ามันจะสร้าง collage ขึ้นมา คำว่าสร้างเนี่ยยังไม่ได้หมายความว่ามันเซฟเป็นไฟล์ให้เรานะครับ อันนี้มันจะเป็น collage ที่อยู่ในโปรแกรม Picasa เรากลับไปที่ back to library นะครับ เราจะมองเห็นไหมครับเนี่ยพี่หาวสร้าง collage ไว้เต็มเลยนะมันจะเซฟเอาไว้นะครับ อยากจะกลับมาแก้ไขมา edit อะไรเมื่อไหร่ก็ได้นะอย่างอ่ะอย่างพี่หาวลองกลับไปแก้ไขแล้วก็ edit ตรงนี้แล้วกันปุ๊บอ่าเราจะเห็นนะครับเนี่ยเห็นไหมอ่าเราสามารถแก้ไขได้ปรับเปลี่ยนอะไรได้หมดนะครับ มันเป็นเหมือนกับตัวที่มันเป็น draft เอาไว้ตัวหนึ่งที่อยู่ในโปรแกรมของเรานะครับ ไม่ได้หายไปไหนอ่าอันนี้พี่เอากลับมานี้ Collage นะครับสามารถสั่ง export ไปก็ได้ หรือว่าไปทำอย่างอื่นอะไรก็ได้นะครับ แต่พี่เอาแค่ export ก่อนละกันนะครับ เอาแค่นี้นะครับ กด export ปุ๊บ ตอนนี้เราก็มาตั้งค่าว่าเราจะให้มันไปเซฟไว้ที่ไหนอะไรยังไงนะพี่เอาเอาเป็นที่ desktop เลยดีกว่าเนาะ ง่ายๆ โอเค เอาไว้บนนี้นะครับ choose ไม่ต้องให้มี subfolder นะครับ เป็น desktop export ละกัน แล้วก็ add number นะ อันนี้พี่เหาอยากให้สั่งไว้นะครับ มันจะได้แบบว่าไม่ถ้าไม่ทับเดิม image size ถ้าเรา use original อันนี้จะใหญ่เลยนะครับ เพราะมันจะเหมือนกับไปไปทำรูปมาให้ หรือว่าถ้าเกิดว่าจะให้ resize ก็คือเราอยากจะสมมุติว่าเราจะลง Facebook เราสั่ง สองพันสี่สิบแปด เนี่ยนะครับ มันจะทำให้ขนาดของภาพเนี่ยอยู่ที่ สองพันสี่สิบแปด เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ต่อมา image quality เราจะเอาแบบไหนนะครับ เพราะว่าเวลาเซฟออกมาแล้วเนี่ยมันเป็น JPEG เราก็จะเลือกได้ว่าเราจะให้มันมีเขาเรียกว่าความละเอียดมากละเอียดน้อยแตกมากแตกน้อย quality นะครับนะอ่าโอเค ไม่ใช่ความละเอียดสิ เป็น quality นะครับ คือหมายถึงว่าความคมชัดมากน้อยแค่ไหนนะครับ ไม่แตกไม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต่อมา export อันนี้เราไม่ได้ใช้ movie นะครับ มี add watermark ด้วยนะครับ เราสามารถ add watermark ได้นะครับ เขียนลงไปอ่าโอเคนะครับ สั่ง export ปื๊ดอ่า รูปก็จะถูกไปไว้ในโฟลเดอร์ export ละนะครับ เนี่ยมันโปรแกรมนี้พี่หาวชอบนะ พี่หาวว่ามันเป็นโปรแกรมที่ powerful ใช้ได้เลย แล้วก็ทำรูปอะไรได้เยอะแยะ จริงๆ น่าจะทำสอนด้วยซ้ำเพราะว่ามันเป็นโปรแกรมที่ฟรีแล้วก็มีคุณภาพที่ดีนะครับอ่าเสร็จเรียบร้อยเห็นไหมครับ แล้วก็มีสแตมป์ไว้ข้างล่างด้วยนะครับ แต่ไอ้ watermark นี่พี่หาวไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่ก็ไม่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 ทำ watermark ลงไปมันดูไม่ค่อยสวยนะครับอ่ากลับมาที่ตรงนี้มาดูขนาดของไฟล์นิดนึงที่พี่หาวบอกว่าเมื่อกี้พี่หาวใส่สอง ศูนย์สี่แปด เห็นไหมครับ ความกว้างมันก็จะเท่ากับ สองศูนย์สี่แปด นะครับ ลองไปทำดูครับ เพราะว่าพี่เหาเห็นหลายๆครั้ง หลายๆคนมีบล็อกมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เรามีรูปเยอะๆเนี่ย ถ้าเราลงรูปแบบบ้าพลังเยอะมากอะไรเงี้ย มันก็จะดูไม่ค่อย เอ่อ คือเราอะสนุกเพราะรูปเราถ่ายเองเราก็ชอบอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าคนดูเขาจะรู้สึกเหนื่อยนะครับ แล้วก็มันเยอะไปก็ไม่ดีนะครับ เราก็เลยทำมาเป็น Collrge อย่างเงี้ยนะครับ รูปโทนโทนเดียวกันเห็นไหมครับ เลือกโทนโทนเดียวกัน หรือว่าจะเลือกสีที่มันแตกต่างแบบสุดขั้วเลย แต่ว่าก็ให้มันอยู่ในคู่สีตรงข้ามกันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะทำให้ ภาพที่ออกมาแล้วเนี่ยดูน่าสนใจนะครับ โอเคครับ ฝากไว้ด้วยนะ ลองดูแล้วกัน